ขออภัยสำหรับความไม่สะดวกนะครับ เพราะว่าการเล่นครั้งนี้เนี่ย ผมไม่มีไมค์ ผมเลยเอามาพากย์ข้างนอกเอานะครับ อ่า มันก็เลยจะเป็นแบบว่าการพากย์ที่ไม่ค่อยจะตรงสักเท่าไหร่ ก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ซึ่งตอนเนี้ย ใน world เนี้ยคือผมเล่นมาก่อนแล้วครับ แล้วคือผมไม่ได้อัด <laughs> ผมลืมเอาละครับ ตอนนี้ผมก็ขอเปิดช่องด้วยกัน นะครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมแทนคุณ และตอนเนี้ยผมพาทุกคนมาขุดสไลม์ชั้งนะครับ ไปกันเลย คือณตอนนี้นะครับ ผมก็มีเซตเหล็กอะไรเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ตอนเนี้ยสไลม์ชั้งของผมก็ขุดไปได้เกือบจะเสร็จแล้ว เหลือแค่ตรงนี้อีกไม่นานนะครับ อีกเล็กน้อย เดี๋ยวผมจะ speed คลิปนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาณตอนนี้ผมขุดได้จนเหลือแค่สองชั้นแล้วครับสองบล็อก คือตั้งแต่ข้างบนตรงนั้นอ่ะ จนถึงตรงเนี้ย ผมอ่าขุดเป็น ตั้งแต่ชั้นสี่สิบถึงชั้นที่ยี่สิบสี่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปเก็บของก่อนแล้วกันครับ แล้วผมจะให้ดูด้วยว่าข้างบนเนี่ยผมมีอะไรบ้าง เออผมลืมบอกไปเลยว่าเดี๋ยวผมจะทำคลิปอ่า game mode spectator แล้วก็ บินให้ดูนะครับว่าผมได้ทำอะไรไปแล้วบ้างครับ แบบว่าเริ่มตั้งแต่ตรงไหนแบบเกิดตรงไหนแล้วมาตรงนี้ได้ยังไง ผมจะนั่งเล่าให้ฟังแล้วกันครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมขออธิบายแถวนี้ไปก่อน ตรงนี้ครับคือสไลม์ชั้ง ผมทำเป็นกรอบทั้งชั้งเลยเห็นไหมนะครับเนี่ย ทำวงล้อมไปเลย ผมตั้งใจที่จะขุดตั้งแต่ข้างบนลงไปแต่ว่าผมขี้เกียจนะครับผมเลยทำข้างล่างก่อน ผมไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้จริงไหมนะไอ้สูตรสไลม์ชั้งอันเนี้ยคือผมก็ไปดูใน YouTube อีกทีนึงเออซึ่งตอนนี้นะครับก็เป็นหน้าบ้านของผมเองนะครับนั่นแหละบ้านผม ทรงมันอาจจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ตรงนั้นเป็นฟาร์ม sugar cane ครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นแบบเนิน ตรงนั้นไม่ต้องไปสนใจครับ มันเป็นเหมือนแบบหอคอยปราสาทอะไรที่ผมพยายามจะทำแต่ว่าล้มเหลว ตรงนั้นคือหมาผมสามตัว แล้วก็ฟาร์มไก่อัตโนมัติครับ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีนะ เพราะว่ามันยังไม่มีไก่ข้างในเลย ยังมีแค่ตัวไก่ข้างบนอยู่นะครับ ซึ่งมันก็ยังไม่โตยังเป็นลูกไก่อยู่ ผมทำแม่พันธุ์ไว้เดี๋ยวให้ให้ดู เนี่ย เนี่ยมันยังไม่โตกันเลย มันอาจจะโตบางตัวแต่มันยังไม่ได้เลย มันอาจจะมีอะไรผิดพลาด เดี๋ยวผมขอขุดข้างในแป๊บนึงครับ เนี่ยนะอันนี้ เนี่ยมันมีไข่อยู่แต่มันไม่ยอมยิงออกไปอ่ะ ผมทำระบบพังหรือว่าอะไรวะ เดี๋ยวค่อยมาแก้แล้วกัน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูข้างหลังบ้านผมแล้วกันนะครับ อ่า มันก็จะมีฟาร์มแถวนี้ครับ ผมทำฟาร์มไก่ ฟาร์มวัว แล้วก็ฟาร์มแครอทอะไรพวกเนี้ย เนี่ยฟาร์มไก่ ไก่เยอะมาก วัวก็เยอะอยู่พอตัว นี่ฟาร์มข้าวครับ แล้วก็มีฟาร์มแครอท แล้วก็ potato เก็บไข่ ช่วงนี้ผมรู้สึกไข่มันก็ได้เยอะอยู่นะ แต่ว่า มันก็ไม่พอใช้อะ มันยังไม่พอสำหรับการเอาไปทำไก่อัตโนมัติสักเท่าไหร่ครับ ผมขอ เดินเข้าบ้านกันแล้วกันครับ <laughs> เดี๋ยวเอาของเก็บหินเยอะเต็มตัวหมด เต็มกล่องแล้วครับ เดี๋ยวผมเก็บกล่อง ทำกล่องไว้สองกล่องครับ ไม่มีอะไรมาก ของนี้ผมตั้งใจจะเก็บให้มันเป็นแยกแยะหมวดหมู่นะ แต่ว่าเละเทะครับ ก็สำหรับตรงนี้ก็ลืมบอกไปฮะ มันเป็นไอ ที่ enchant อะแต่มันก็ยังไม่เสร็จหรอก ตรงนู้นเห็นไกลๆก็น่าจะรู้มันคืออะไร ไฟล์ เอ็น พี ซี นั่นแหละครับ กินเนื้อก่อน หิว นี่นะครับ อึ๊บ เอ้ย อึ๊บ อ่า นะครับ คือมันเอาหน้าจู้กันอย่างนั้นน่ะ แล้วมันก็ไม่ยอมออกลูกมันสักที อ่า แล้วก็ฟาร์มมันก็มีตั้งเยอะตั้งแยะนะ เห็นไหม มันโตแล้วแต่มันไม่ยอมมาเก็บอ่ะ ผมเอาตัวปลาคอดำกับตัว farmer มา ไอตัวเสื้อสีเทา ไอเสื้อสีน้ำตาลหมดอ่ะ อ่า ตรงนี้ก็นอกอาณาเขตผมละ ไม่ได้ปักทอด ตรงนี้เป็น อ่า อ่า อาณาเขตบ้านของเพื่อนผมนะครับ เพราะว่าผมเวิลด์เนี่ยผมเล่นสองคน มันมันเก็บอะไรบ้างวะ โอ้โห ของอย่างร่อยหรอเลยเว้ย นะครับ งั้นผมขอกลับกันแล้วกัน เออ ไอไออันเนี้ย เพื่อนผมมันล้อม มันตั้งใจล้อมกำแพงครับ เพราะว่ากัน monster แต่มันลืมปักไฟข้างใน monster เลยเกิดข้างใน มันล้อมกำแพงตั้งหกชั้นอ่ะ หกคืนหกชั้น ผมว่าเยอะมากเลยนะ ผมเข้าไปนอนก่อนเลยก่อน มันมืดละ ไม่อยากโดน monster ขยี้อ่ะ นี่ขนาดไก่มันน้อยนะเนี่ย ก็เช้านี้นะครับ ผมจะทำภารกิจประจำวันก็คือการให้อาหารสัตว์ในฟาร์มครับ ตอนนี้ wheat กับ seed ผมนี่เริ่มร่อยหรอแล้ว potato กับแครอทนี่เยอะซะเหลือเกิน สงสัยต้องทำฟาร์มหมูซะละ แต่ ผมคิดว่าทำฟาร์มไก่กับฟาร์มวัวนี่ก็น่าจะเพียงพอนะ เริ่มจะ lag แล้วแหละ เอาเอาไปเอาไปเอาไป โอ้โห ว่าไปมันก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยไอ้ไก่พวกนี้ ผมให้หมดทุกตัวหรือเปล่าวะเนี่ย อึ๊บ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 โหยังมีอีกอะโอ้โห โห ผมไม่เคยให้เยอะขนาดนี้เลยเนี่ย แสดงว่าโดยปกติแล้วผมให้ไม่หมดเลยดิ อืมพอพอ โหยังมีอีก นึกว่าหมดแล้วเนี่ย จะได้ออกไปให้งัวต่อ คงหมดสแต็กแน่ๆเลย พรุ่งนี้ผมลง Data Pack ดีกว่า เฮ้ยแต่มันเวอร์ชัน หนึ่งจุดสองจุดสอง อยู่เลยมันลงไม่ได้นี่หว่า ผมว่าให้ต่อจนกว่ามันจะหมด หมดละ ยัง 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 หมด หมด ซีดหมด เออ ดี๋ยวเดี๋ยว เก็บเก็บเวลเก็บเวลโอเคเอาไปให้งัวต่อ นะครับ สำหรับฟาร์มงัวผมจะทำให้มันเยอะจนแบบแออัดเลยแล้วค่อยมา ผลาญ ชีวิตพวกมันแล้วเอาทรัพยากรไปใช้ครับเพราะว่าตอนนี้ผมต้องการ อ่าห้องสมุดให้มันครบนะครับผมจะได้ enchant ได้สักที แล้วก็ต้องไปไล่เก็บเวลอีก ไม่งั้นก็ enchant ไม่ได้ถึงมีของครบแต่ก็ไม่มีเวลก็ enchant ไม่ได้ คือผมอยากจะบอกว่าที่ผมต้องการสไลม์ชั้งหรือฟาร์มสไลม์เนี่ยเพราะว่าผมจะได้ปั๊มรางรถไฟครับผมอยากเอารางรถไฟเนี่ยมาทำเป็น อ่าต่อยอดอย่างอื่นน่ะอย่างเช่นอ่าลำเลียงของพวก เอ็น พี ซี จะได้ทำพวกฟาร์มเหล็กได้สักทีแล้วก็ทำเป็นเหมือนสถานีรถไฟเดินทางไปมาครับเพราะว่าผมไปทีไกลเลยเป็นพันบล็อกอะ คือผมจะไป อ่าทำของอะไรอะ ไอ biome swamp ครับผมหา swamp ไม่เจอผมไปหาเจอตรงนู้นเลยไอ พันบล็อกอะเออ อ่ะเดี๋ยวผมมาเช็คแถวนี้ก่อนแล้วกันทำไมมันไม่อันนี้ครับมันไม่ยิงอะ ก็แปลกดีเนาะ หรือผมใส่อะไรผิดหรือเปล่า โคจรมันไอวงจรมันก็ถูกนะ งั้นเดี๋ยวผมจะลอง อ่าโยนไข่ลงไปเป็นทีละลูกสองลูกนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นนะครับก่อนที่ผมจะโยนไข่ลงไปผมต้องปาไข่ลงไปให้กลายเป็นแม่พันธุ์มันก่อนครับ เวอร์ชันหนึ่งจุดสิบสองจุดสองนี่ไก่มันซ้อนกันตายได้หรือยังวะถ้าเกิดซ้อนกันตายได้แล้วนี่อาจจะไร้ประโยชน์นะเพราะมันโตมันก็ซ้อนกันมันก็ตายอยู่ดี เอาละของยังไม่มีอะไรเนาะ เดี๋ยวรอมันไข่มันน่าจะยิงอ้าวไม่ยิงนี่หวะทำไมมันไม่ยิงวะ พวกมันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆเลย อ๋อผมลืมวาง redstone นี่เอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างในผมทำอะไรผิดไหม มีไก่หลุดรอบตรงนี้ตายซะ โอเค เดี๋ยว โอ้โหอันนี้หลุดเลย cobblestone มาอุดแป๊บ ต้องอุดตรงนี้ใช่ไหมผมเริ่มลืมแล้วมันต้องทำไงเนี่ยตรงเนี้ยผมลืม redstone เดี๋ยวผมไปเอาแป๊บนึงในบ้านมีอยู่เกือบ stack เลยหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยผมขุดมา กล่องไหนวะ ผมทำกล่องเองก็ลืมเองนี่ไงเจอแล้วเอามาหนึ่งอันพอ ไป ทำไมผมเล่นเองแล้วผมรู้สึกแบบมึนๆไงไม่รู้เหมือนผมแบบ ไม่ได้ทำ map เองอะ ผมไปโหลด map คนอื่นมาเล่นนะลืมบ้างอันนู้นนี้บ้างเออมาแล้วนี่ อะไร อย่างงี้ก็ยิงแล้วใช่ไหม ยังอีก อะไรวะใส่เข้าไปไหม ก็ยังไม่ยิงอะไรวะเนี่ย หรือต้องเอาไปโยนข้างบน ผมเคยทำโยนข้างบนแล้วมันได้อยู่แต่ผมไม่รู้ว่าผม เอา redstone ออกตอนไหนน่าเป็นตอนที่ผมขุด เมื่อก่อนอัดคลิปไปแหละผมเคยขุดด้วย ขุดดูวงจรอะเพราะว่ามันผิดขัดนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมจะมาเช็คว่าทำไมฟาร์ม เอ็น พี ซี ผมมันไม่เจริญเติบโตสักที เอาไป ทำไมมันไม่ออกลูกมาให้ผมใช้แรงงานสักทีวะเนี่ย ฟาร์มมันก็ไม่ทำด้วย เออ ว้าว มี backroom ได้ไหมเนี่ย ผมเพิ่งรู้เนี่ยมันมีรูตรงนี้ นายนี่มันทำ <laughs> อะไรวะเนี่ย มันอุดรูไม่หมดอะ ไอ้นายหรือผมวะเนี่ย ผมลืมไปแล้วใครทำตรงนี้ แต่จำไม่ผิดก็คือผมทำร่วมกับนายนะครับ คุณชิดนั่นเอง โอ้ยล่วงไปป่ะเนี่ย ล่วงไปจริงด้วย ผมว่าผมต้องอุดและไอ้รูตรงเนี้ย มันทำคนล่วงลงไปได้นะ ถ้าเกิดลูก เอ็น พี ซี ออกมาแล้วมันล่วงไปมันจมน้ำทำไงวะเนี่ย เฮ้ย หรือว่ามันออกลูกมาแล้วลูกมันจมน้ำตายกันหมดวะ น่าจะไม่โง่ขนาดนั้นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ อุดรูก่อน ความแน่ใจว่ามันจะไม่ตาย ดูดิ ผมต้องมาคอยเก็บให้มันเนี่ยนะ ต้องคอยเก็บแล้วคอยโยนให้มัน แล้วเมื่อไหร่มันจะผลิตให้ผมสักทีเนี่ย ผมต้องการแรงงานทาสนะเว้ย แรงงาน เอ็น พี ซี เนี่ย มันจะได้ทำฟาร์มอัตโนมัติสักทีอะฟาร์มข้าวอัตโนมัติอะ หรือมันทำแต่ข้าววะ มันไม่ปลูกพวกนี้ เอ๊ะแต่ไอ้นี่มันก็ปลูกเองนี่หว่า แต่มันทำไมไม่ทุบวะ หรือมันมัวแต่เลี้ยงไก่ตัวนี้วะ เออ น่าคิดนะเนี่ย แต่มันน่าจะไม่วะ เอ้ย ทำฟาร์มหน่อย เนี่ยต้องมาให้แบบคอยเก็บเกี่ยวตลอดเลยหรือไงวะ เออ มันก็ปลูกนี่หว่า แต่มันปลูกอย่างเดียวเลยอะ มัน มันไม่ มันไม่เก็บเกี่ยวผลผลิต มันปลูกอย่างเดียวเลย หรือมันมัวแต่ไปคุยกับไอ้ตัวนั้น แล้วเมื่อไหร่มันจะแบบขึ้นรูปหัวใจหรืออะไรสักที อ่ะ เก็บส่วนแบ่งแล้วกัน เก็บสวย อ่ะ มันยังเหลือเยอะไหม เอา เอา เอาโปเตโต้ไปแล้วกัน เอาไปปลูก เอา ไม่เก็บละเฮ้ย ไปเก็บดิ โอ้ ไปเก็บนะ มันเก็บหรือยังวะเนี่ย เดี๋ยวไปให้ตัวนู้นดีกว่า มันน่าจะโยนให้กันแล้วมีลูกกันได้ เออ มันเก็บไปแล้วเหรอ มันขโมยไป เออ ช่างมันเถอะ งั้นนะ งั้นก็ผมขอตัวลาก่อนนะครับ ไปแล้วครับ ขุดด้วย มันโดดออก อ่า อ่า เก็บเกี่ยวผลผลิต อืม ทำไมเหมือนผมได้ให้มันปลูกข้าวอัตโนมัติวะ มันมันเหมือนกึ่งอัตโนมัติอะ เดี๋ยวผมทำกระดาษไปแลก เอ็น พี ซี ตรงนู้นกันแล้วกัน คือมันมีหมู่บ้านครับอยู่ใกล้ๆกับฟาร์มตรงนั้น เอ๊ะ หรือว่าที่มันไม่ทำลูกก็เพราะว่ามันอยู่ใกล้ เอ่อ หมู่บ้านเกินไปวะ คือผมตั้งบ้านตรงนี้โดยที่ผมไม่รู้เลยนะว่ามันมีหมู่บ้านน่ะ คือผมตั้งไว้สักพักนึง แล้วผมก็เดินสำรวจแล้วผมก็เจอหมู่บ้านอยู่ข้างหลัง ผมพาไปดูครับ ไม่ไกลไม่ใกล้ ระยะกลางปานปานกลางปานกลาง <laughs> อะไรคือปานปานวะ เอาละถึงแล้วนะครับ ผมก็หลุดของไปบ้างแล้วแหละ เออ ผมลืมไปว่าผมยังไม่ได้เอาไอ้ชั้นหนังสือนี่หว่า อยู่ไหนวะ ไหน บ้านหลังไหนวะ ใช่หลังนี้ไหม ไม่ใช่ เออ ไอตัวเสื้อขาวก็ไม่อยู่ด้วย ผมจำได้ว่า เออหมู่บ้านแห่งเนี้ยมันมีตัวเสื้อขาวแค่ตัวเดียวเอง มันอยู่ไหนวะเนี่ย แล้วหายไปเลยวะ มีแถวนี้ป่าวะ อยู่ในสมิธป่ะ ไม่น่าใช่นะ อืมแถวนี้ก็ไม่มี เฮ้ย ไม่มี หลังนี้มีไหม ฮัลโหล เกียง เออ ค้าง โอเค มาละ อืม เดี๋ยวผมหาต่อแล้วกัน มันใกล้มืดแล้วนี่หว่า น่าจะอยู่แถวนี้แหละ บ้านสักหลังอ่ะ เออ ไม่มี อีอ๋อ นี่ไง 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 กำลังจะถามตัวเสื้อให้ผู้เห็นไหม เอาละ เอามาเทรด มันซื้อแพงนะเนี่ย ตั้งสามสิบหกเลย โอ้ โอ้ ยังแลกไม่ทันจะได้หมดเลย มีอัปเกรดอะไรเพิ่มไหม ผมอยากแบบได้แลกแบบพวก efficiency fortune อะไรเงี้ย อ่ะ มีไหม โอ้ ไม่มีจริงอ่ะ โอ้โห โคตรไม่คุ้ม แย่แย่ ตัวอื่นที่ผมเคยเทรดก็มียี่สิบสี่ ยี่สิบหก อะไรเงี้ย เอากระดาษ ไอ้นี่เล่นสามหกเลยเกินไป อืม ถ้าเกิดไฟล์ เอ็น พี ซี ได้นะ อีถ้าไฟล์ เอ็น พี ซี ผมได้นี่ผมจะเป็นคนที่รวยมากๆเลยเนี่ย เอาละ ปึ๊บปึ๊บเอ้ย เล่นอะไรเนี่ย เอาละ ทิ้งทิ้ง ทิ้งทิ้ง ไม่ต้องการที่บ้านก็มีเยอะแยะ กระดาษนี่แบบแทบจะไร้ค่าเลย หนังวัวก็ไม่มี จะได้เอามาทำสมุด ทำไม่ได้ ไม่มีหนัง เออ เมื่อกี้ไม่ต้องสงสัยนะ มันไม่ใช่รังปลวกหรือกลุ่มก้อนเมเทโออะไร คือผมเอาไว้ขังไอ้พวกไอ้ เอ็น พี ซี อ่า สองตัวนั่นแหละ ในฟาร์มที่มันไม่ทำงานอะ เก็บไข่ไก่กัน เก็บเกี่ยวผลผลิต ได้เยอะเหมือนกันนะ ตั้งสาม stack เอาละ เดี๋ยวผมเข้าไปนอนก่อนดีกว่า ผมไม่อยากโดนมอนขยี้หน้าอีก เอ้ยบอกสองรอบแล้วนี่ มอนขยี้หน้า อ่ะ นอนดีกว่า ไม่ต้องแปลกใจทำไมมีสองเตียง อีกเตียงหนึ่งของไอ้นาย แต่มันไม่ยอมมา มันไม่ยอมมาเล่นด้วยครับ ไม่มีอะไรมาก มันมัวแต่ไปทำของเวิลด์มันนั่นแหละ อ่ะ มันไปทำ มันไปทดสอบสลามช้างครับว่ามันใช้ได้ไหม เดี๋ยวผมจะลองอีกวิธีหนึ่งก็คือการ โยนไข่ลงไป ปึ๊บ โอเค มันมาอยู่นะ แต่มันเหมือนจะมาไม่หมด หรือว่าผมโยนเยอะไปมันเลยไม่นี่ โยนเป็น stack ไม่ได้เหรอ เดี๋ยวค่อยๆโยนทีละอันทีละอัน ทิ้งช่วงได้อยู่ ทิ้งช่วงได้อยู่ เปิบเปิบ เปิบเปิบ มาเป็นจังหวะเลย เอา เอาไป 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 อืม มีไก่เพิ่มไหม บรบร หมาเฝ้าไก่ด้วย ถ้าเกิดมันหลุดออกมาก็ขย้ำมาเลยนะลูกพ่อ ทำไมมันโผล่หน้ามา โอ้ เต็มเลย เต็มเลย โอ้โห อะไรวะเนี่ย ผมจะมาตามหา temple นะครับ ไอ้วัดพีระมิดอะ เออ กลางทะเลทราย คือทะเลทรายเนี่ยมันอยู่ข้างๆ เอ่อ biome บ้านผมนั่นแหละ ข้างๆตรงหมู่บ้านน่ะ เออ มันก็มีอยู่ อู้ กระต่าย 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 เอ้ยจ้า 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 อันนี้ ผมอยากได้ขากระต่าย ผมจะทำยาจำบูท เอ้ย แต่ผมยังไม่ได้ไปเนเธอร์นี่หว่า เอาละ ไม่ได้ ได้แต่หลัง ไม่เอา ไร้ค่า เฮ้ยแต่หนังกระต่ายมันเอาไว้ทำสมุดได้ปะวะ ไม่เอาแต่มันไม่คุ้มอ่ะ มันไม่คุ้มจริง เฮ้ยไอคนที่มันทำฟาร์มกระต่ายมันทำกันยังไงวะ กด shift เนี่ยเหรอ มันไม่หนีนะไม่อันนี้เศษซากโอเอซิสไข่มันเนี่ย ว่าข้างหน้า biome plain จะเจอไม่ได้ temple กู อืมน่าจะเดินเลาะไปได้อยู่ เพื่อเอ้ย อะไรอะเศษซากอารยธรรม สงสัยนายเคยมาเนี่ย แต่นี้ผมไม่เคยมาเลย อืม เอาเป็นว่าผมจะเดินต่อไปแล้วกันครับ จุดประสงค์ตอนนี้ก็คือหา biome swamp อันใหม่กับเอ่อ temple เพราะว่า biome swamp ที่ผมเจอนี่มันห่างไป พิกัดสองพันเออ จากที่ผมอยู่ก็คือลบ ลบสองร้อยนะ อันนั้นมันลบสองพัน มันก็ไกลเลยแหละ ไกลมากเลย เกือบสองพันบล็อกอะ ไกลมาก เดินก็วันครึ่งกว่าจะไปถึง โอ้ยแหลกๆ คือถ้าเกิดเจอแถวนี้ก็น่าจะดี เดี๋ยวผมขอขุดไม้แล้วไปฆ่าแกะนะครับ จะได้ทำเตียง เผื่อมันมืดขึ้นมาก็โดนมอนขยี้หน้าของหายกันหัวร้อนอีก ผมขี้เกียจฟาร์มของใหม่ครับ ผมเคยเล่น speedrun อยู่ แล้วก็ตายทีนึงของหายนั่งฟาร์มใหม่ก็ขี้เกียจเลย ผมจะทำ stick มันทำไมวะ ช่างมันครับ เอ่อ อ่ะ งี้ งี้ อุ้ย ไม่ติด เอามา ไวเบส สีอะไรก็ได้ ขอให้เป็นเตียงนอนได้ก็พอ แค่นั้นพอใจละ คือถ้าเกิดเจอ temple เนี่ย ผมก็จะได้เอา saddle ได้ครับ ไม่รู้จะมีไหม แต่ถ้าเกิดมีก็เป็นอะไรที่ดีครับ คือผมอยากขี่ม้าแถวละแวกบ้านผมนี่มันมีม้าเยอะเหลือเกิน จะให้ผมฆ่าเอาหนังหมดมันก็น่าเสียดายนะ เพราะบางตัวมันก็วิ่งเร็วอะ่ะ คือผมดูจากสีมันก็น่าจะรู้ละ คือบางตัว เอ้ย เจอ ฮู้ swamp ฮ่า ไหนปีนดูดิ ไกลไหม น่าจะเป็น biome ใหญ่ yes yes โอ้ biome ใหญ่ว่ะ มาครับ มา เดี๋ยวผมน่าจะหาสักที่หนึ่งอ่ะ อ่าสักต้นไม้สักต้นหนึ่งอ่ะ แล้วก็วางเตียง ผมจะทำเป็นฐานนะครับ เพราะว่า biome swamp เนี่ย ในตอนพระจันทร์เต็มดวงอ่ะ มันจะมีอ่าตัวสลามเกิดครับขอฆ่างัวก่อนแล้วกัน วันนี้มันแบบต้องการจริง เอาหนังมา เอาหนังมา yes yes อย่างนั้นแหละ เอาเนื้อด้วย ตอนนี้ผมต้องการอาหารครับ มีเนื้อวัวแค่สามสิบแปดอันเอง ไอ้เนื้อวัวนี่ผมหาได้จากวัวป่ากันเลยนะ ยังไม่ได้ไปเฉือนจากของบ้านเลย เออ เอาหมดแล้วเหรอ ตรงนี้เป็นถ้ำ เดี๋ยวค่อยมาสำรวจที่หลังครับ เผื่อตอนที่แบบขาดแคลนเหล็กเดี๋ยวจะมา แกะมา ผมต้องการเลเวลไม่ต้องการขน ไม่ต้องการเนื้อ ต้องการเวลอย่างเดียว มา ให้หมดแต่ตอนเนี้ย ตัวอะไรก็มานะครับ อ่า อ่า เอ้ย biome มันก็ใหญ่อยู่นะ biome swamp มันเนี้ย เออ อ่ะ มา sugar cane มา เอ้ยผมจะเก็บ sugar cane ไปทำไมวะ ที่บ้านผมก็มีเหลือเฟือแบบแทบจะไม่ได้ใช้ นะ อ่ะ เอาเวลมา ต้องการเวลครับต้องการเวลผมเก็บเวลไปยังวะเก็บแล้วเก็บแล้วโอเค โอ้เดี๋ยวหาที่ทำเลเหมาะๆครับที่มันแบบเป็นแผ่นดินใหญ่หน่อย biome swamp นี่มันจะมีเป็นมาเป็นน้ำเยอะซึ่งสลามไม่เกิดกลางน้ำครับ มันเกิดใต้น้ำบางทีก็ไม่เกิด อ่า นี่มาทำไม biome swamp นี่มันชอบอยู่ติดกับภูเขาแล้วก็พวก ไม่ทะเลก็เป็นแบบน่ะ อันนั้นน่ะ โอ๊กดำอ่ะ เอ้ยแต่อันนี้มีสวรรค์นาด้วยวะ ไม่เคยพบไม่เคยเห็น เอาตรงนี้แล้วกันน่าจะเหมาะไม่เอากูจะเอาไม้ไม่ได้เอาเนื้อเออ แต่ต่อทางขึ้นไหมครับปั๊บ อ่าตรงนี้แหละ ต้องวางไม้รองครับไม่งั้นวางเตียงไม่ได้มันวางเตียงกลางใบไม้ไม่ได้ไม่รู้เป็นไร อ่าทำเตียงสำรองครับเผื่อแบบเดินทางไปไกลอีกเพราะผมต้องเดินทางไปหา temple ใช่ไหมเดี๋ยวจดพิกัดไว้ก่อนแล้วกันครับ เอ๊ะถ้าเกิดผมกดออกเกมผมก็จำไม่ได้ดิไม่เป็นไรเดี๋ยวผมค่อยมันรีคลิปดูแล้วกันตรงเนี้ยเดี๋ยวจดพิกัดไว้ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บอ่าโอเค พิกัดนี้อยู่ตรงนี้โอเค เดี๋ยวตอนไหนที่พระจันทร์ใกล้เต็มดวงผมจะวิ่งมาแล้วกันมันไม่ไกลมาก ไม่ไกลจากบ้านผมมากแค่สองร้อยกว่าบล็อกเอง โอ้ยแหลก คือเอาจริงๆตอนที่ผมเล่นเนี่ยมันไม่แหลกเลยนะมันจะแหลกตอนในคลิปนี่แหละ ผมเป็นห่วงเป็นห่วงว่าคุณภาพคลิปมันจะตกต่ำอ่ะเพราะคอมตัวนี้ผมใช้อ่านไม่แรงไง เออคือมันจะมีคอมสองตัวครับผมคือมันจะเป็นตัวที่มีตัวเกม Minecraft นะครับกับอีกตัวหนึ่งคือไม่มีอีกตัวนึงจะมีเป็นของ Roblox ครับที่ผมอัดลงนั่นแหละ <laughs> ซึ่งผมคิดว่าคอนเทนต์ Roblox นี่มันก็ได้อยู่นะ แต่ไม่ค่อยจะมี map อะไรน่าสนใจให้ผมอัดเลยอะ คือ map ส่วนใหญ่ที่ที่คนเขาเล่นกันก็พวก Blox Fruits อะไรเงี้ยเหรอผมก็ไม่ค่อยชอบแนวฟาร์มหรือพวกแนวอนิเมะอะไรพวกนี้ด้วยนะมันดูแบบ มันดูแบบไม่ไม่ค่อยมีสีสันไม่ค่อยมีไอเดียในการสร้าง map สักเท่าไหร่ แต่ตอนเนี้ยใครต้องการให้ผมอัด Roblox ก็รอไปก่อนแล้วกันเฮ้ยอะไร ถามถาม เมื่อกี้ผมเห็นผมนึกว่าตัวอะไรแล้วมันเป็นสีส้มๆก็รอกันแล้วกันนะครับเพราะว่าผมเผอิญเดินไปชนจอแล้วจอก็ร่วงครับส่งซ่อมนะ อ่ะครับตอนนี้ อ่าข้างหน้ามีทะเลทรายอยู่ ใกล้มืดหรือยังเนี่ย คืออย่างที่บอกไปครับผมต้องการไอ้พวกรางรถไฟเพราะว่าอยากจะทำสถานีรถไฟแล้วก็เคลื่อนย้ายประชากร เอ็น พี ซี นะครับคือมันมีหมู่บ้านสองหมู่บ้านที่ผมเคยเจอก็คือหมู่บ้านหลังบ้านผมแล้วก็หมู่บ้านไกลหน่อยเป็น ทางผ่านของไอ้ biome swamp หนึ่งพันบล็อกไอ้สองพันบล็อกไอ้ ผมจะต้องทำสถานีซึ่งได้อยู่ครับเดี๋ยวผมขอนอนก่อนมันใกล้มืดละ เป็นวิวที่ดี นอนดูพระอาทิตย์ตกดิน ว่าแต่ร้อนไปหรือเปล่า <laughs> คำพูดนี้ติดมาจากตอนที่ผมไปทะเลนะครับ เป็นวิวที่ดี แต่ร้อนไปหรือเปล่านั่นแหละ ถ้าอาทิตย์ตก อ่า ทุบเตียงไป นะครับ โอ้ ขึ้นตรงนู้นละ แต่ผมขอดูแถวนี้ก่อนแล้วกัน เมื่อกี้ผมเห็นวัวอยู่แถวนี้สักตัวสองตัวมันหายไปไหนแล้ว ต้องการหนังวัวมากๆเลย หนังวัวกับเนื้อวัวเนี่ย สเต็กนี่มันเพิ่มโคตรจะเยอะ ผมโคตรจะชอบ เดี๋ยวรอวันไหนที่แบบ ไอฟาร์มผมมีงัวเยอะกว่านี้ก่อน ผมจะแบบไล่ฆ่า หมายถึงแบบ เอาผลผลิต อุตส่าห์เลี้ยง เอาละตายซะ อัช อืม ผมสงสัยซะจริงถ้าเกิด ขวานเพชรนี่ damage เก้าใช่ไหมถ้าเกิดผมใส่ sharpness ลงไป ต้อง sharpness เท่าไหร่มันถึงจะ damage สิบผมขี้เกียจกระโดดตีงัวหรือตีงัวสองรอบมันจะตายว่ามันตา มันเลือดสิบนะ แต่ว่าขวานมันแค่เก้ามันเลยต้องตีสองรอบ ซึ่งโคตรน่ารำคาญ ถ้าเกิดผม อ่า ตี sharpness ให้มัน damage สิบได้ ผมก็ตีแค่ครั้งเดียวโดยไม่ต้องกระโดดหรือ น่ารำคาญอะไรพวกนี้ ผมคิดว่าทะเลทรายข้างหน้าน่าจะมีนะ พวก temple ที่ผมเดินหามาเป็นชั่วโมงแล้วนะ
นั่นไง เจอแล้ว temple ไปพีระมิดนั่นแหละ <laughs> อ่า ผมหวังว่าข้างในน่าจะมีเบสไม่เพชรก็พวก saddle อะไรพวกเนี้ย ผมต้องการประมาณนั้นนะครับ อ่ะ โอ้ไม่มีมันลงอึ๊บ ทุบก่อนเลยเดี๋ยวเหยียบ เอาละเช็คของในกล่องกัน enchant อ่า golden อันนี้ โอเค โอ้อันนี้มี นี่นี่ diamond เอาเปลี่ยนกัน อันเล็กมาด้วย เอาล่ะตอนนี้ผมถึงบ้านแล้วครับขี่ม้ามาด้วย
เหล็กช่วงนี้ขาดแคลนนะไม่ได้ไปขุด
เออเดี๋ยวเปลี่ยนม้าก่อน
เออไม่เอาอะ
ม้านี้มันไม่ค่อยเร็วฮะ ถึงเลือดมันจะเยอะ
นี่ saddle อ่า
ตัวนี้เลือดน้อยอยู่ เจอสักน้อยกว่าตัวเมื่อกี้แค่หนึ่งดวง อ่ะ ผมว่าไอ้ไอ้อย่างนี้น่าจะเร็ว เออ เร็วเร็วอยู่เร็วอยู่ ลองโดด ม้าดำนี่มันจะโดดเร็ว เอ้ยมันจะวิ่งเร็วโดดสูงครับ แล้วก็ นั่นนะครับ เลือดน้อย ไป ผมเอามันเข้าบ้านก่อนแล้วกันนะครับ แล้วค่อยไปสร้างคอกม้าให้มันทีหลัง เฮ้อ อ่ะ อยู่อย่างนี้ไปก่อนนะ เออ ผมว่าผมต้องสร้างไอ้อันนั้นด้วยวะ ไอ้เชือกอะ ผมไม่มีใยแมงมุมเลยใช่ไหม มันต้องใช้ใยแมงมุมกับสลามในการทำ ซึ่งไม่มีใยแมงมุม อ่า เอาสลามมาก่อนเก็บไว้ โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวต้องไปตามหาใยแมงมุมต่อ โอเค บาย